อะไรเพิ่งรู้ว่าเพราะอะไรที่ใจต้องสั่นแบบนี้
คุณว่าไหนดี ช่วยเลือกหน่อยสิ เอาคู่นี้ดีกว่าเนาะ ขอบคุณนะ ไปลองกันเถอะ สวยจังเลยอ่ะ เอาคู่นี้เนาะ เนาะ ขอบคุณนะคะคุณ คุณว่าคู่ไหนดี คู่ไหนดีวะอ่ะคู่นี้คู่นี้ นี่ดีไหม คุณชอบคู่ไหน เนี่ยลองเลือกใส่ดูนะ ขอบคุณนะ
ช็อปหรือเล่นแรลลี่วะเนี่ย
คุณ สองคู่ดีไหม
ฮะ
ว่าไงไม่น่ารักหรอ ขอลองก่อนนะ เฮ้ยแค่เดี๋ยวแป๊บนะ
ฮัลโหลครับ
โน่ ทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อมีธุระนิดหน่อยอ่ะยูมีอะไรเปล่า
อ๋อ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกได้ข่าวว่าหยุดเรียน เลยนึกว่าไม่สบาย แล้วนี่กินยาหรือยังอ่ะ กินข้าวบ้างหรือเปล่า หาหมอหรือยัง แล้วกินน้ำอุ่นๆบ้างหรือเปล่า มีใครดูแลไหมเนี่ยทำอะไรอยู่อะโน่
ใครไปฟ้องเนี่ย
อยู่มีสายสืบน่ะสรุปไม่ได้ป่วยใช่ไหม
เราไม่ได้ป่วยเราสบายดี แค่นี้ก่อนนะยู
อ้าวโน่ โน่
ครับมา อยู่สยามครับ อ๋องั้นเก็บข้าวเย็นไว้ให้ด้วยนะเดี๋ยวผมกลับไปกิน โอเคครับแค่นี้นะครับ ปูนไปแล้ววะ ใจเย็น ไอ้ปูนมันป่วยเอ็ม ใจเย็นใจเย็นปูน
เฮ้ยโน่ เอ็มคุณ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โทษนะเอ็มกลับกันก่อนนะเดี๋ยวเราปูนกลับก่อน มึงจะถึงแล้ว พี่ครับเลี้ยวขวาข้างหน้าเลยนะ
เดี๋ยวเราไปจอดหน้านั้นพอดีเลยนะพี่ใช่ปะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เห็นฝีมือหมาม้าไหม
ค่ะคุณนาย
ทีนี้ตาสองคนนะซ้อม
ค่ะ
เอาเสียงสูงก่อน
เสียงสูง
อาจจะเย็นนะฟังเสียงเปียโนหมาม้า
ค่ะ
ตึงตึง อะ
โด
โอ้ยไม่ได้ให้หอนโอเคงั้นลองต่ำหน่อย
ต่ำ
ตึงตึงตึงไหวปะ โอ้ยพออยู่เถอะ ยังกระอึ่งอ่าง
อุ้ย คุณโน้มาผู้ชายเข้าบ้านค่ะคุณนาย
มาช่วยก่อนเร็วมาช่วย
อะไรกันเนี่ยลูก
มามาค่ะมาค่ะ
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นเอามามา ใคร
ที่เตียงเลย1 2 3โอ้ย โอ้ ไปทำอะไรมากันเนี้ยโอ้ย
น่าดูน่าดูนะคะ
ไม่เว้นเลยนะนี่เพื่อนน้องโน่ก็ไม่ยอมเว้นเลยนะ
ก็เขาหล่อ ขนาดป่วยยังหล่อเลยนะคะน้องโน่
โอ้ย ตัวร้อนไหมคะเนี่ย จริงเลย
มาเอายามาให้ เป็นยังไงมั่งล่ะเนี่ย โอ้โหตัวร้อนอย่างนี้อย่าเพิ่งให้เพื่อนอาบน้ำนะลูกนี่มาเอาผ้ามาให้ด้วย
ครับมา
เช็ดตัวเอา
ขอบมากนะครับ
แล้วเพื่อนโน่คนนี้มารู้จักไหมเนี่ยมาไม่เคยเห็นหน้านะ
มันชื่อปุณอะม้ามันไม่เคยมาที่บ้านเราอะม้า
อ๋อเหรอ ยังไงโน่อย่าลืมโทรกลับไปบอกที่บ้านเขาด้วยนะเดี๋ยวที่บ้านเขาจะเป็นห่วงนะลูก
ได้ครับ มาน่ารักที่สุดอะ
จ้ะ
เดี๋ยวพอมันหายเดี๋ยวจะให้ไปขอบคุณนะครับ
จ้ะลูกอ่ะเดี๋ยวมาไปทำงานต่อก่อนแล้วมีอะไรก็เรียกมาได้ตลอดนะ
โอเคครับ
สองคนมาแล้วมาช่วยมาหน่อยมา
มีอะไรเรียกพี่นะคะ บอกแล้วใช่ไหมว่า
เย็นเลย
ไม่จำเลยเอะอาจะลวนลามผู้ชายรอด เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ดูเดินดูเดิน
อย่าเป็นไรนะมึง ปุณ ตื่นมากินยาก่อนเร็ว ปุณตื่น ถึงมา มา ซ่านะมึงเนี่ยบอกให้นอนพัก
ขอโทษที่ทำให้โน่ต้องลำบาก
ลำบากอะไรกูก็แค่เดินผ่านไปเฉยอะ
เหรอ
เอาเช็ดตัวก่อนจะได้นอนสบาย ถอดเสื้อดิ โอ้ คางเชี่ยเลยมึงตกใจหมด
ก็กูเสียวอ่ะ
มึงได้เสียวนี้แน่เอารีบถอดกางเกง
เฮ้ยไม่ถอด
เออรีบถอดไม่งั้นกูจะเช็ดไงล่ะ
ก็ไม่ต้องเช็ด
เออเอานะรีบถอด ถ้าของเล็กกูสัญญาว่าจะไม่บอกใครนอกจากชมรมดนตรีสภานักเรียน เพื่อนม.5 แล้วก็แก๊งคอนแวนแฟนมึงอะ
เชี่ยเยอะชิบหาย
เอาถอดเร็ว เหี้ยฟิช
อย่าบ่น
ถือดิ แต่ขอร้องล่ะอย่ามาขึ้นตอนกูเช็ดแล้วกันไอ้เชี่ยนี่กูรับไม่ได้จริงว่ะ
อ้าว โทษทีไม่รู้ว่าโน่อยู่เนี่ย
เออ แล้วนี่หนาวปะเนี่ยจะได้ปรับแอร์อีก
เดี๋ยวโน่ร้อนอ่ะ
ไม่ต้องเลยเดี๋ยวมึงก็ได้ละเมอกอดกูอีกอะ
รู้แน่ผมละเมอ
กูรู้มึงไม่อยากโดนกูต่อยเนี่ยฮะ
มึงทำอะไรกูเนี่ยต่อยไม่ได้หรอกกอดอยู่อ่ะ ต่อยกูเลย โน่ตัวอุ่นอ่ะ
เออ ก็ได้ คืนเดียวพอนะ
อืม
เช้ากินเจเล่ เย็นกินข้าวหมู ผอมแล้วจ้า แหม
ก็ตอนนี้ก็ไม่เห็นอ้วนตรงไหนเลยเนี่ย กินก็ดีเนี่ยจะได้สวยขึ้นอยู่แล้วปกติก็สวยอยู่แล้วนะแต่ก็ต้องสวยขึ้นสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ
จ้างามโอ้สวย
โอ้ตายแล้วนี่บ่ายแล้วเหรอคะน้องโน่ นาฬิกาถ่านหมดหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้ไม่หมดหรอกพี่ผมตื่นมาเองแหละแล้วนี่มีอะไรกินบ้างอะครับ
วันนี้เหรอคะก็มีผักบุ้งจิ้มน้ำปลาไข่ตุ้มแล้วก็แกงส้มสูตรคุณนายค่ะ
แล้วคุณนายไปไหนอะพี่
เอ้ากงเล่าอยู่หลังบ้านไงคะเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรเบาๆหน่อยเหรอครับเพื่อนป่วยอยู่อะ
พี่ เพื่อนป่วย งั้นเดี๋ยวพี่แอนล้างจานเสร็จแล้วเดี๋ยวตุ้มข้าวตุ้มให้กินค่ะ
อันนี้ทำยากไหมอะครับไม่งั้นเดี๋ยวผมทำเองก็ได้นะ
ไม่ยากค่ะชง4 นาทีไม่ต้องตุ้ม
เฮ้ยต้องต้มสิพี่
ตุ้มน้ำมันของพี่ค่ะ
อ๋อ
น้องอะต้องต้ม
ใส่ไข่ลวกด้วยนะคะน้องโนเนี่ย
โอ้ย
<laughs> หยุดเลยนี่ก็เนิ่นมันของฉันนี่วันจะไม่คิดอะไรเองกันเลยใช่ไหมเนี่ย
ยืมหน่อยไม่ได้หรอ
ไม่อยากยืม
กว่าจะได้มานะคะต้องไปจ่ายเงินที่แคทเมียเลยนะคะน้องโน่
ปล่อยให้มันเป็นแคทเมียอย่างนี้นะคะไม่ต้องแก้
ปล่อยเลยพี่นะโอเค
แก้หน่อยก็ได้นะ
แก้
แก้
ทำไมอะ
อยากให้ฮา
อยากฮา
อยากฮาตอนเช้า
ได้จัดไปอ้าวแคทเชียร์อ้าวข้าม
ไม่
สุดยอด
พี่ช่วยดีกว่าค่ะ
ว่า
ทำงาน
ใส่ผักก่อนไหมพี่
ใช่
แล้ว
ไม่ใส่ใส่หมู
เอ้า
Is this love นี่คือรัก ใช่หรือเปล่า ต้องเดินจับมือ หรือกอดกัน ทำแบบนั้นใช่ไหม โอ้จน เมื่อฉันได้พบเธอ ก็รู้ว่าเธอมีค่าแค่ไหน และมันช่างมีความหมายเพียงใด เรื่องแบบนี้คือเรียกว่ารัก รักคือรักใช่ไหมที่ทำให้โลกใบนี้งดงามสดใสเป็นอย่างรุ้งบนฟ้าสีครามที่กลายเป็นความงดงามในเช้าวันใหม่ Is this love นี่คือรัก ใช่หรือเปล่า ยังไม่แน่ใจ ก็ไม่เคยเจอความรักสักคราว โอ้จน เมื่อฉันได้พบเธอ ก็รู้ว่าเธอมีค่าแค่ไหน และมันช่างมีความหมายเพียงใด เรื่องแบบนี้คือเรียกว่ารัก รักคือรักใช่ไหมที่ทำให้โลกใบนี้งดงามสดใสเป็นอย่างรุ้งบนฟ้าสีครามที่กลายเป็นความงดงามในเช้าวันใหม่ Is this love คล้ายมีดาวเป็นล้านดวงเพราะว่าฉันได้เธอกับ
เอ้ย
แน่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 
หยุดเลยมานี่เลยมานี่เลย
น่ากิน
อยู่ห้างเลยอยู่ห้างเลย อย่านะอย่าให้เห็นนะ ทำไมวันนี้น้องโน่ของพี่แอนถึงลงเข้าครัวได้กันเนี่ย
โอ้คนเราต้องมีบ้างสิครับพี่แอน
ก็ดีแล้วค่ะน้องโน่ให้น้องโน่ลองเปิดใจนะคะ มันก็ดีอีกละค่ะตอนแรกเนี่ยมันอาจจะมีอุปสรรคบ้าง แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยน้องโน่ก็ได้ลองทำใช่ไหมคะ คุณอาจจะต้องทิ้งโอ้มันไม่อร่อย แต่ครั้งนี้น้องโน่ก็ได้ลองทำแล้วจริงไหมคะ โอ้ยเรื่องการทำอาหารเนี่ยนะคะมันก็ต้องมีการเปิดใจอย่างนี้แหละค่ะน้องโน่
ครับผม
พี่ว่าเอาข้าวไปให้เพื่อนดีไหมคะ
ผมเอาขึ้นไปเลยนะ
จ้า
ได้พี่ไปละ
ไปเถอะ
ถ้าเหลือก็อย่าลืมแบ่งพี่นะคะน้องโน่
ได้ครับ
ยังไม่พอ ไปทำกินเองเลย ไม่ต้องกินแล้วเนี่ยตัวใหญ่ไปล้างจาน นี่เอาจานตรงนี้ เอา ทำดี
ๆโทษค่ะ
นี่ฉันเป็นคนใช้นะว่าใช้แกให้ทำ ทำไป อันนี้อีก ทำฉันน่ะคนใช้
สัตว์นี่หายปวดแล้วไง
ก็เบื่อนี่หว่า เออ นี่เกมอะไรวะ หนุกดีอ่ะยืมเล่นหน่อยดิ
เลิกเอาไปดิ เนี่ยทำมาให้จะกินเปล่าไม่กินกูแดกเองนะ
เฮ้ย แน่ใจว่าโน่ทำเอง
เออรู้จักเปล่าครัวคุณโน่อะ
ว่ารู้จักอยู่คนเดียวดิ
มึงอ่ะคนแรกเลย
ร้อน
เปล่าก่อนดีวะ
โจ๊กซองนี่หว่า
เติมหมูก็ขายให้ด้วยอร่อยเปล่า
ลอย โน่นนี่พรสวรรค์นะ
เอ้าอร่อยแล้วปรุงทำห้องมึงเหรอ
แล้วโน่ทานอะไรยัง
ไม่อะรอกินพร้อมปลามาเลย
ตอนเที่ยงเนี่ยนะ นอนพักก่อนดิ
ไม่เอา ไม่กิน
กินดิจะได้ท้องเสียด้วยกัน
โหยิ่งไม่อยากกินเลย
กิน
กินไปโอ้ เชี่ย ไปแล้ว เฮียชนะ ไอ้เหี้ยโทษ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 
ดื้อจริง บอกอยู่นิ่งๆไง
เฮ้ยอย่าเพิ่งจะจบด่านแล้วเนี่ย
เด็กดื้อนะมึงอ่ะบอกอยู่นิ่งๆ
เธอทำให้ฉันรู้ว่ารักจริงๆมันคืออะไรเพิ่งรู้ว่าเพราะอะไรที่ใจต้องสั่นแบบนี้ สั่นแบบนี้ทุกครั้งที่เราใกล้กัน เธอทำให้ฉันรู้ว่าความอบอุ่นมันเป็นอย่างไร ต่อให้ดวงอาทิตย์จะมืดมิดลับลาไปแค่มีเธอใกล้ กอดฉันไว้แค่นี้ฉันก็อุ่นใจ
เดี๋ยวกูไปหยิบยาก่อนนะเดี๋ยวมึงไม่หาย
จนวันที่มีเธอ จับมือฉันไว้ เปิดประตูสู่โลกใบใหม่ ไปดินแดน
ถามจริง มึงกับไอ้ปุณมีอะไรกันหรือเปล่าวะ
ฉัน
เฮ้ย
ไม่เคยพบเจอ เธอทำให้ฉันรู้
ช่วงนี้สนิทกับปุณเหรอ เห็นไปนอนด้วยกันน่ะ
รู้ว่าเพราะอะไรที่ใจต้องสั่นแบบนี้